ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้มาด่วนเลยพี่น้องเด้อ ปู่วัดป่าอุดรครับผม บอกว่ามี นิมิตใหม่ล่าสุดพี่น้อง เนาะได้เป็นตัวเลยเนาะสำหรับงวดนี้ เนาะแอดมินเดินทางมาด่วน รอติดตามรับชมรับฟังเนาะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
มือล่าสุดวันนี้
เออ
เอาล่าสุดพี่น้องปู่วัดป่าอุดร
เออเอานี่อันนี้ล่า อันนี้ล่าสุดเนาะ
อันนี้มิตฝัน
อันนี้มีฝัน อันนี้เป็นเลขเก้ากับเลขเพ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันมันปู่ฝันจังซี่ปู่บอกสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
เอา
กล้วย
คุ้ย
เขาเจ้าสิเป็นบุญ
อืม
เป็นบุญแต่ว่าแห่งสิขาคุ้ยแ
คุ้ย
ครับ
ต่ว่าขาคุ้ยเพียงยังเอามีดปาดหัว ปกติเขาเจ้าสิค้อนตีก้อนแท่งๆแม่นบ่ล่ะเห็นเขาเจ้าขาน่ะ
โอ
บัดนี้เขาเจ้ามันเอามีดปาดหัวกล้วยไหม
้
เอามีดปาด
เป็น งานบุญ
ที่เป็นบุญเป็นบุญแต่ก่อนนี่แต่สมัยก่อนนี่เอิ้นสมัยรุ่นเนาะ
บุญ ครับ
ตั้งแต่ผู้เป็นหนุ่มนี่เขาเจ้าสิขาจะมีบุญจังซี่เขาเจ้าสิขางัวขาควายเด้
ครับผม
เป็นบุญนะเขาเจ้าจังสิได้ขาเด้
อาจจะเป็นบุญบ้านก็จะ
ค่ะ
บุญบ้านบุญสมมุติว่าบุญพระเวทบุญกฐินบุญหยังจังซี่นะ
เป็น ล่ม
แต่เขาเจ้าจะเฮ็ดขาเนื้อขาหยังซี่นะ
ก็สิร่มหัว งัวร่มควายจังซี่เนาะปู่เนาะสมัยบ้านเฮา
แมน แมน
โบราณตะกี้เป็นบุญจังสิได้กินเนื้อ
แมน แมน
ข้าวปุ้นก็จะเป็นบุญ
แมนจังได้กินข้าวปุ้นก็เลย
เสื้อผ้าก็เป็นบุญจังสิได้ใส่
เดี๋ยว
แมนจังก็ได้
ชุดใหม่
ใส่ชุดใหม่เหรอ
ซื้อเสื้อใหม่
ครับ เนาะ
จังสิได้ใส่ชุดใหม่
แต่ว่า งวดนี้ปู่ฝันครับ
ฮะ ได้กันได้ว่าไปหยังได้ได้
ครับผม
ได้ได้
แต่ว่าเป็นบุญเนาะปู่ก็ไปฝันเห็น บุญ
อืม
งานบุญ
อืม
อืม
ก็มีการ ล้มงัวล้มควาย
อืม
อืม
แต่ว่าปู่เห็นล้มควายบอกปู่
อืมแมนคุ้ยอันนี้เพิ่นขาคุ้ย
ควายเนื้อควาย
กูก็เลยแปลวนี่ล่ะ กูเลยแปลออก
เขาเจ้าเทศอะไรกับปูฟันบอกเขาจะได้หรอ
ปาดไม่มีดแหลมไม่ปาดหัวคุ้ยเลยไหมกูเลี้ยวไปเห็นไหมห้วยปูกันห้วยก็เห็นจังสั่นมัน
ข้อขาดเลย
บ่ปาดหัวบ่ขาดแต่ว่าเขาเจ้าเดใส่ซื่อๆนะ
โอ้เดใส่หัว
เดใส่ซื่อปูก็เลยเห็นห้วยบ่อยากเบิ่งสินะก็เลยงวกหน้านี่เลยนะ
โอ้ ปกติหอนบักจกปัว
แต่เขาก็ยังสั่นแล้วเห็นเขาเจ้าตีค้อนฟอนค้อนหยัง แล้วก็ล้มลงแล้วก็เจ้าก็แทงสินะ
จะแข้ง
อันนี้ กัน กล้วยล้มลงแล้วก็เด้มีดสิปาดใส่ห่วงสิไหม
โอ
เอาก็เห็น้จังสั่นปู่เลยว่าปู่ก็เลยมาแปลออกนี่ละ มันก็เลยเป็น
โอ้แวบเดียวเท่านั้นเลย
มันเป็นแปลกๆนะปู่เลยมาแปลออกมันเลยเป็นนะมีสี่หาง หนึ่งสองสามสี่สี่หางนี่แหละอันนี้เป็นอายุอุพอดอกนี่
มีสี่หาง
หาเจ้ามันมาปู่นั่นอยู่นี่อายุผู้พอ650นะ
อ
ไอ้การที่มาตัวเก่าแท้นี่
ืม
หนึ่งหา อาจผู้แปลออกว่าพอใช้น้ำหามันตายก็ต้องเป็นศูนย์มีดก็ต้องเป็นหนึ่งสินะ อันนี้ผู้ใช้น้ำหาเรากล้วยเป็นสี่มันตายก็ต้องเป็นศูนย์จังสินะ
ปู ปูเห็นแวบเดียว
เห็นแวบเดียวดิว่าเห็นดน เพราะว่าปู่ก็
ก็เลย
ย่านนะ
เห็นนั่นก็เลยง่วงหลังปึ๊บเลย
ห่วงหนานี้เลยคือกัน
อืม ก็เริ่มแปล
เขาหัวาเขาเจ้าสิขาละแต่ว่าเจ้า
เออคือเป้าหมายคือว่าเขาเจ้าจะนั่น
สิขาข้วยเสบุญ
อ่า
ปู่ก็เลยมาเปออกสี่หางเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นี่แหละอันนี้แม่นทั้งสองเพิ่นมาจับออกดอกกันเลขสองตัวนี่ เพิ่นว่าจับออกสองตัวเนาะปู่ว่าซั่นก็แล้วแต่สนอกนี่แต่ว่าของปู่ให้นี่ปู่ตีออกนี่มีหนึ่งสองสามสี่หางนี่แหละ
อืม
อันนี้ตามเลขเก้าผู้พอหาเทียนมา
ครับผมปูตีเป็นหากระน้ำปูคือเอาแม่นบ่นี่
แม่ นฮะพอไส้เขาเจ้ามีแต่พอไส้นะ
อ่าโอ้
ว่ามันสามคนนั่นล่ะปู่ก็เลยตีว่าอันนี้ก็เป็นตายก็เป็นศูนย์อิหยังล่ะผู้ตีนี่ก็เลย
โอ้ แต่บ่รู้จักไผคนเนาะปูเนาะ
หัวมันก็ต้องเป็นหกสินะสามคนก็สิสามสินะ นี่สิล่ะ
แต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็นไผผู้ชาย
ฮู้ไทบ้านนั่นพร้อมไทบ้านปู่พร้อม
โอ
โอ้
เพิ่นรู้จัก
ฮู้พร้อมแล้วก็สถานที่มองที่
้
มองนี่นี่สถานที่เป็นหมองที่ว่าเพิ่นเคยให้ปู่พร้อมนะ
อื
ปู่เคยฝันแบบที่ว่าได้พร้อมนะ
ม โอ้หมองนี้ผู้หมองนี้
พวกหมองนี้ แต่ว่าบัดมือรุ่นมากมันเป็นเห็นป่าปาดป่าไหลนะแต่ว่าเอ๊ะมันจังได๋ท่านนี่ปู่เลยว่า ก็เป็นสองตอนแท้ท่านนี่จังว่ารอเบิ่งต้องมีอีกสุดท้ายเทื่อนึงเด้อ
อืม
ต้องมีอีกสุดท้ายเทื่อนึงว่าเพิ่นสิมาเน้นในตัวนี้มันเลขหลายตัวเด้ปกติปู่จับบอกนี่จะเม็ดเดียวนะ
ครับ
อันนี้มันเป็นเลขปู่แปลไปนะมันเลยเป็นหลายตัว
ใช้ปูแปลเป็นตัวได้แท้ปู
นี่
ห้า
501 แล้วก็540แล้วก็654แล้วก็
อ่า อ๋อ ครับ
063มีสี่หางนี่
อ่า เพราะว่าฝันเท่านั้นเลยก็เลย แปลออกมา
แปลออกมา
อืม
แต่มันสิเข้าคู่ใดซะนี่บัดนี้ที่ว่าวงกลมนี่ผู้เพิ่นว่ามักตัวนี้ซะนี่เพราะมันสิมากับอายุผู้พรนะแต่ว่าคันมันมา6
โอ้
5คันมันตายก็จะเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์นะแต่ว่าอันคันมาทางคุ้ยนี่ก็เป็น6หัวมันเป็น6 น้ำพอไส้เป็น5คุ้ยเป็น4จังซี่นะ
อืม ก็สีขา
ปู่ก็เลยว่ามันสิ ก็ตัวนี้ก็6หายพอหรือมันสิมา6 5 0นั่นนี่บัดนี้ปู่ก็น้องสาวเลยมาบอกจังซี่บอกสู่ฟังนั่นน่ะก็สินั่นเองน้องสาวฝันว่า ให้เขา ไปอยู่วัดนั่นล่ะไปอยู่วัดปู่นั่นล่ะบ้านปู่นั่นล่ะ
ครับ
ว่าให้น้องสาวนี่ ไปตายน้ำพอซะว่าซั่นบัดนี้มันว่ามันบ่ตาย
อืม
มันว่ามันบ่ตาย
อืม
ให้ปู่นี่ไปตายน้ำเพิ่นโลดว่าซั่น
อ่า
น้องสาวว่านั่นน่ะ
โอ้คนบ่ยอมตาย
เพิ่นบ่ยอมตาย
อืม
ก็เลยเห็นว่า ปูไปแทนซะ
เออมันว่าให้ปู่นี่ไปตายแทนว่าซั่น
ว่า
ปานนี้ปู่ก็เลยว่าคันไปตายแทนนี่พออีพอก็หกหายแล้วตายก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วมันสิมาตัวเก่าบ่ซั่นนี่ปู่ก็เลยว่าบงกลมมักเลยคันว่าจังซั่นน้องสาวฝันนี่มักเลยซั่นเนาะ
650เต็มปู
เออ 650ผู้พอนี่เออ เพราะว่าคือผู้พอหัวเพิ่นตายแล้วนะน้องสาวฝันนี่นี่
ครับผมเพิ่นฝันเกี่ยว
เออเพิ่นมาเพศมื้อน่ะเพิ่นเลยมาเว้าสู่ปู่ฟัง
ครับ
เพิ่นเลยว่าเอ้าฝันแปลกๆแบบคือกันแท้ซั่นเด้ฝันแบบที่ว่ามีหกมีศูนย์มีหยังจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าที่แรก คันที่แก่คันกล้วยมันก็บางทีคันแม่นให้มันตายมันก็ต้องเป็นซีนะไม่ยิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่มันบ่ไปบัดนี้มันว่า
แล้วปู่อายุเท่าไหร่ก่อน
มันบ่ยอมตาย
ปู่อายุเท่าไหร่
57 58เลยบัดนี้ขึ้น58เด้บัดนี้
เมื่อกลับมาบัดนี้58แล้ว
58เลยเด้บัดนี้มันกลายเดือนมาเลยเด้
โอ้ว่าขนาดนั้นจมน้ำตายคือ 57
จมน้ำตาย 57เด้
โอ
เออ้บัดนี้มันฮอดเดือนขึ้นปีใหม่เลยเด้
บาดนี้
เป็น 58
บัดนี้ปู58เลยเด้บัดนี้
โอ้ ห้อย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 มีบ่ล่ะปู่นั่นนี่
บ่มีตัวอยู่ในนี่บ่มี 58
ฮะ
58
อืม
มันสิเอาจักตัว
ห้อยปู่
อายุโลดเนาะ
เพิ่นให้ปู่ไปตายแค่ที่
แม่น
เพิ่นฮักปู่เหรอเพิ่นให้ปู่ไปตายแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออนั่นล่ะ
ผู้น้องสาวแม่นบ่ นั่นมึงสิเกี่ยวกับปู่บ่คือจังได
เกี่ยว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 
นั่นโอ
เกี่ยว้
นั่นล่ะปู่บาดมากลับมาบาดอายุ 58
58 แล้ว
แล้วกับมื้อนั้นปู่ก็ฝันว่าไปกับหมู่ปลาหลายหลายเขาก็เจ้าขังไว้บ่แม่นปลาเจ้าของนี่ปลาเขาเจ้า
ครับ อืม
ปลาเห็นปลามันไปกับหมู่เห็นหมู่ผู้นี้มันสิเป็นจ้าบ่หกกับเจ็ดนะ
อืม
หมู่ผู้นี้แต่ว่านั่นปู่นี่เป็นตาหาล่ะ
มา โอ้โหก็เจ็ดห้าคนก็ว่าป่าแปดที่เขาล่ะปู่
ปลานี่แปดอยู่แล้ววันเดียวไปแปดอยู่แล้วปลานี่
เออมีเจ็ดมีแปดมีเจ็ดมีแปด
เออมีเจ็ดมีแปด
อืม ไป
อืม
เขียนลงอีกตัวนึง
ใส่ จักตัวได้ไปยังปูเออ 58ได้ไหมอายุปูไหม
5 58 แปดแม่นนั่นล่ะเอา58เอ้าเขียนลงไปนี่นะ
อืม <laughs> โอ้พี่น้อง
58
58
เอ้ย
57มันเป็นอายุปูเนาะ
ไว้บ่เนี่ยได้ปูเอ้ย
โอ้ว่าแน่เออ 58
อำลำลำอยู่เนี่ยแต่ว่าเพิ่นที่ฝันว่าให้ปูไป
แมนให้ปูไปตายแทนว่าซั่น
อ่า ตายแทนเนาะ
เออ ตายแทนผู้น้องว่าซั่นมันว่ามันบ่ตายว่าซั่น
เออเพิ่นบ่ยอม
เพราะว่าให้ไปตายนั้นมีพอว่าซั่น
โอ
พอคันที่พอเพิ่นก็มาแต่หกหายแล้วแม่นบ่ล่ะปู่ก็เลยว่าเอ๊ะกันไปตายแทนสิบ่เป็นศูนย์บ่กันแต่เก่ามันจะมาแต่ตัวนี้เด้ซั่นนี่
้ หกขาครับ ครับผม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
วงกลมมาผู้ที่วงกลมใหม่
พิจารณา
58
58จักหน่อย
เพิ่มมาอีกเนาะ
ครับผมเพราะว่า
เพิ่มมาอีกความฝันเนาะ
อันเป็นฝัน
นี่ล่ะกันมาเว้าสู่กันฟังกันสินั่น เอา
เพราะว่าอายุปู
แมน
เด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้น58แล้ววังนึง57ก็ออกไปแล้วจมน้ำเบิ่นกี่ตมด้วยได้นะ
เออ นั่นแล้ว
เกิดมาอายุเฮ็ดจังไดวะที
ว้าย เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมน
อย่าลืมเด้อ
ฝันล่าสุดสำเร็จนี่
ล่าสุดด้วย
58นี่
เอาพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเนาะ
คันเป็นมาของผู้พอจะเป็น650เด้อ
อ่ะ
คันมาผู้พอเพราะว่าน้องสาวว่าให้ไปตายแทน ข่อย บ่ยอมตายว่าซั่น
โอ้
เล่นหนีย่านว่าซั่น
นั่น
ให้ผู้อ้ายนี่ไปตายแทนนะ
กับเมื่อเกี่ยวกับปูคือเรา
มาเกี่ยวกับปู่คือเก่านะ
นั่น ตายแท่นก็ต้องอายุปูเท่านั้น
แมนอายุเท่านั้นล่ะ
ต้องเกี่ยวกับอายุ
แมนต้องเกี่ยวกับอายุเนาะ
ครับ
คันว่าไปตายน้ำผู้พอคันแม่นบ่อายุก็สิเป็น650เลยเนาะ
ครับ
มาตัวเก่าเลยเลข
มี650อันนี้ก็คือกันพี่น้อง58อยากศูนย์กับศูนย์คือกัน
แต่ว่าอันซุ่มสี่หางนี่ผู้แปรนี่มันก็เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าต้องมีมือสุดท้ายว่า รอเพิ่นมาเน้นให้ว่าสิแม่นตัวใดนะ
เพิ่นสิมาย้ำตัวใดอีก เนาะแต่ที่เนี่ย
แม่น
เห็นเป็นมือสังหารคือเก่าแต่เด็กอะไร
เออสังหารอีกแล้วบ่มา
มือสังหารนี่
อืม
อันหุ่มกันผู้ชายสามคนน่ะ
อืม
นั่น เห็นบ่พี่น้อง โอ้เอาทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้องเด้อ ปูฝันว่าได้ล่มงัวล่มควายงานบุญ
นั่น
เนาะปูได้แปลออกมาเป็นสี่หางนี่แหละ สามตัวเลย
นี่มีแต่แปรสามตัวมาเลยหนึ่งสองสามสี่สี่หางเนี่ย
เนาะ ครับผม ครับ แต่ว่าตัวนี้ น้องบ่
น้องสาว
น้อง ฝันเกี่ยวปู
ฝันเกี่ยวปู ฝัน
อืม
เราเพิ่นก็บอกว่าให้มันนี่ไปตายนะมีพอว่าซั่น
ครับ
ก็ไม่เกี่ยวกับพออีกเด้งวดนี้ก็เลย
อืม
ก็
เออ
หาว่าบ่ปู
เก่าก่อนเกี่ยวกับพอกับแม่นี่เลขจะเข้าอีกเด้
อืมอืมอืม
คือหมดว่าเงินบ้านเลขที่เห็นบ่กัน
<laughs> อันนี้
180นั่นไหม
อ่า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 
ก็เต็มเลยเห็นบ่เพราะว่าคันบ่แม่นอีแม่ก็สิแม่นบ้านเลขที่ปู่ก็ว่าอยู่นี่
อืม ครับผม
นี่เห็นบ่นี่บ่วะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ไหมนี่ไหมหลักฐานมีอยู่นี่ไหม
อ่าบ้านเลขที่เนาะอ่า
นี่ไหม บ้านเลขที่ปู่ก็ว่าอยู่คันเห็นอีแม่นี่คันบ่แม่นบ้านเลขที่
ครับ อ๋อ
บ้านเลขที่นี่ ปู่อยู่มาแต่พัดเกิดเลยแต่เป็นเด็กหน่อยเลยนี่
ครับ อืม
เนี่ยเฮียนหลังนี่ปู่อยู่หันเลยนะแต่เป็นเด็กหน่อยอยู่หันเลยเนี่ยคันมานี่มันสิแม่นออกบ้านเลขที่เลยคันบ่นั่นก็แม่นอีแม่นี่24นี่พ่อปู่ตามตัวนี้นำล่ะ
อืม ครับผม
นี่ล่ะ มันก็มาหมดเลยทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ล่ะเขางวดนี้ก็บ่แน่คือกันนะ
อื ม ครับผม
รอเบิ่งปู่ฝันเบิ่งมื้อสุดท้ายอีกทีนึง
ครับผม
ถ้าจะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาย้ำให้เนาะ
อืมครับครับครับตามนั้นเลยพี่น้อง
มื้อสุดท้าย วันที่ วันที่16เนาะบัดนี้เนาะ
มันออก วันที่16 ธันวา
วันที่ 16ใกล้หมดเวลาไปละ
5 เด้อพี่น้อง FC
ครับผม
เอากดไลค์กดแชร์ทั้งช่องน้ำเด้อนี่ก็ได้ที่เขามาเอาได้เห็นใจมือแล้วนี่ก็ได้มือนี่ก็วันที่
อ่า 10 11ครับ
11แล้วเนาะ
อ่า
ใกล้แล้วเดี๋ยวอีกบ่จักกี่วัน
11แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาพี่น้องเด้อ
มีแต่แตกสามตัวมาเอง
เอา
มี
สังเกตนะ
แต่ชุดสามตัว
ปูคัดสามตัวให้เลย
ปูคาสาม
บ่แน่ผู้คัดแค่3ตัวออกให้อันคัดทั้งลง3คู่นี่มันทั้งช่องเด้อเป็นทั้งช่องเพิ่นเข้ามาเพิ่นเลยคัดออกให้เพิ่นว่า
อ่า ครับ อืม เพิ่นก็มาตัด
เอา2 ตัวน้ำเอื้อแต่ว่าปูนี่ให้จัก1
สองตัว
2 3 4หางนี่ล่ะ
อ่า ครับผม
อืม
ปูตีแปรออกนะ
เออมันก็อยู่น้ำกันนี่แหละหรือว่าผู้ใดมัก
อื ม
คันแม่นเฮาลงทุนบ่ปูทุนบ่หลายก็100
สองตัว
200 300 400เท่าละ กันนั่นก็เลยตัวผู้แปรออกนี่ต้องเอาไว้นะ
<laughs> ครับ ครับ
แต่เขากันเลขผู้แปรนี่มันจะเข้า3ตัวอยู่ดิ
อื
อืม
ม
เข้า3ตัวอยู่ทั้งปู่ก็มั่นใจอยู่ดอกว่าทั้งสิขอเพิ่นมาเฮ็ดมาสั่งนะ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ต้องให้นะ
แม่นปูเนาะโอ้
อืม
ยเอาแห้งค่ะ
ทั้งวัดทั้งว่าก็เลยเพิ่นก็ต้องให้
ครับผม
ขอทั้งปูนทั้งวัดเพิ่นมาเฮ็ดมาสั่งใส่วัดเนาะ
ครับ
จังซี่ล่ะปู่ได้มาปู่ก็มาเฮ็ดใส่จังซี่ล่ะเฮ็ดให้เห็นจังซี่ล่ะ
อืม
ทั้ง FC ทำบุญมานำปู่ก็แอดมินหมู่นี่ล่ะ
ครับผม
ทำบุญมาปู่ก็ไปนี่ล่ะ เอามาไปสั่งของสั่งปูนทั้งท้ายบินของนั่นเบาแล้วบัดนี้มีบินของเอามาให้เบิ่งก่อน
ยังเชื่อปู
มีบินของอันนึงบัดนี้เนี่ยฮะจะมันเคยมา
ครับผม